มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปราะบางแบบใด คนโพสต์อวดฉ่ำได้เงินเติมเกม ซื้อสกิน ดูคอน แล้วคุณน้าดราม่าเงิน 10,000 บาทวันแรกนะคะ โอนเข้ากลุ่มเปราะบาง แต่ว่าเจอโซเชียลได้มีการแชร์โพสต์ของผู้ที่เผยว่าได้รับเงินของ Digital Wallet ค่ะ ซึ่งเป็นเงิน 10,000 บาทเป็นกลุ่มแรกในกลุ่มเกมหนึ่งนะคะ พร้อมข้อความระบุว่าได้เงินเติมเกมแล้วขอบคุณรัฐบาล คิรั่วรอพี่ก่อนนะ พี่จะไปหาเงินมาเติมเอง นอกจากนี้ยังมีคนโพสต์ว่าได้เงิน 10,000 บาทจะเอาไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตอีกด้วย ทำให้ชาวโซเชียลจำนวนมากไม่โอเค มองว่ากลุ่มแรกที่ได้ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง ควรจะเป็นกลุ่มที่ต้องการเงินจำนวนนี้ไปใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นหรือเปล่า การนำเงินมาโพสต์อวดว่าจะนำไปเติมเกมแบบนี้รู้สึกว่าไม่โอเค เป็นการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ของโครงการหรือไม่ ในขณะที่มีคนจำนวนมากที่เดือดร้อนและยังไม่ได้รับเงินก้อนนี้ทำให้เห็นและเสียความรู้สึก นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเปราะบางที่ลำบากจริงๆ แต่ว่ารายชื่อตกหล่นหรือมีปัญหาทำให้ไม่ได้รับเงินดังกล่าวอีกไม่น้อย แต่คนที่ได้รับเงินแล้วกลับมาอวดแบบนี้ บางก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบผู้ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวว่าเป็นกลุ่มเปราะบางจริงหรือไม่อีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก td.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ